สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มาอยู่กันที่สนามภูมิภัยดินนะครับนำตัวปืนกระบอกนี้นะครับ SIG Sauer P220 นะครับจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ นิ้วนอกกล่องไกปลดแมกกาซีนนะครับค้างลูกเลื่อนนะครับ ตรวจสอบแรงเพลิงโอเค ปืนปลอดภัยนะครับ กระบอกนี้เดี๋ยวก็จะลองยิงทดสอบดูนะครับ ส่วนเรื่องของรายละเอียดตัวปืนเนี่ยเดี๋ยวผมจะนะแทรกเอาไว้นะครับในวิดีโอให้นะครับโอเค
ครับผมทีนี้ลองมาดูที่รายละเอียดของตัวปืนกันนะครับปืน SIG Sauer กระบอกนี้ จับถือปืนทุกครั้งก็ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับปืนกระบอกนี้ผมทำการเคลียร์ลูกไว้เรียบร้อยนะครับค้างสไลด์เอาไว้นะก็จะมาพูดคุยในเรื่องของรายละเอียดกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างปืนปลอดภัยนะครับในรังเพลิงไม่มีลูก ทางด้านขวาของตัวปืนนะครับพลิกปืนมาด้านบนของสไลด์ก็จะเขียนนะครับเป็นชื่อรุ่น P220 Make in เยอรมนีนะครับเป็นสไตล์เยอรมันนะครับโดยแท้เลยแล้วก็จะมี serial number นะครับโอเคทีนี้นะครับระบบของปืนกระบอกนี้ก็จะมีปุ่มนะครับมาให้ก็คือเป็นปุ่มลดนกกดลงมานะครับก็จะเป็นคันลดนกได้ นะแมกกาซีนเนี่ยบรรจุนะครับ 7-8 นัดขนาด .45 ACP นะครับการปลดแมกกาซีนเนี่ยก็จะพิเศษนิดหนึ่งนะครับก็จะมีตัว ปุ่มนะครับที่เห็นอยู่นะครับทางด้านล่างเนี่ย นะจะต้องทำการนะครับผลักไปที่ด้านหลังช่องว่าง นะผลักออกไปนะครับจึงจะทำการปลดแมกกาซีนได้ผลักออกนะแล้วก็ค่อยดึงนะครับแมกกาซีนเนี่ยออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นสไตล์ของปืนเยอรมันนะ ตัวปืนเนี่ยสวยงามมากๆนะครับตัว checker ด้านหลังนะครับก็จะมีองศา นะที่มันเฉียงลงมาเนี่ยขนานกับองศาของด้ามปืนเลยนะครับนี่ ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ4นิ้วโดยประมาณนะครับโอเคทีนี้ก็ลองดูนะครับรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยต่อไปอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้นะครับก็ลองมาดูที่ส่วนอื่นๆของตัวปืนบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับทางด้านซ้ายของตัวปืนเนี่ยก็จะเป็นปุ่มนะครับทั้งหมด3ปุ่มนะปุ่มถอดสไลด์นะครับลดโน้ตแล้วก็คันค้างสไลด์ ด้านล่างนะครับของด้ามจับเนี่ยก็จะมีนะครับเป็นหูสำหรับเอาไว้ร้อยเชือกนะตัวนี้ก็เป็นปุ่ม take นะครับ take down ตัวสไลด์ออกมาจากตัวโครงปืน นะ ถ้าสังเกตนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่านิดนึงนะครับคุณนิรันดร์เนี่ยรับมาเนี่ยช่วงปี 2528 นะครับก็ค่อนข้างที่จะนานมากนะ สลักที่ผมเห็นนะครับทางด้านขวาเนี่ยจะ3จุดนะครับสำหรับเอาไว้ยึดนะครับชิ้นส่วนต่างๆนะของตัวปืนนะครับตัวทางด้านนะครับองไกนะสังเกตนะครับก็จะมีจะงอยเนี่ยสำหรับเอาไว้รับกับนิ้วนะได้อย่างดีครับตัวไกปืนเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของตัว SIG นะครับจะมีไกเนี่ยลักษณะนี้นะเหมือนนะครับเรียกว่าสวยงามทีเดียวนะเป็นเอกลักษณ์ของปืน SIG Sauer นะครับตัวนี้เลยนะครับนี่คือภาพเต็มของทางด้านขวาแล้วก็ทางด้านซ้ายของตัวปืนนะครับที่เหลือก็ลองนะครับไปยิงทดสอบนะครับในเรื่องของกลุ่มกระสุนนะครับแล้วก็ศูนย์ปืนเนี่ยว่ามีความแม่นยำขนาดไหนนะครับทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ยิงเป็นสำคัญด้วยนะครับโอเค
ทดสอบนะครับปืน SIG Sauer P220 นะครับจำนวน 5 นัดนะครับระยะก็ประมาณสัก 7 หลาโดยประมาณนะครับโอเค พร้อมแล้วเริ่มยิงนะครับเป้าทางด้านซ้ายมือนะครับมา นะครับ ยิงจบนะครับเรียบร้อย ปืนเคลียร์ โอเคนะครับปืนปลอดภัยนะครับเดี๋ยวดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับมา ก็ยังอยู่ในวงนะครับ1 2 3 4 5มันจะมีอยู่นัดหนึ่งที่แรงดันในรังเพลิงเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าลูกกระสุนเนี่ยอาจจะเก่าเก็บสักนิดหนึ่งนะครับก็จะต้องคัดปอกออกนะครับนิดหนึ่งโอเคทีนี้นะครับเดี๋ยวลองยิงนะครับอีกเป้าหนึ่งนะครับที่ตรงนี้นะอีกสักชุดหนึ่งนะครับโอเค ต่อไปนะครับชุดที่2นะครับอีกชุดหนึ่งนะดูนะครับ ตัว SIG Sauer P220 นะครับ ตัวปืนเนี่ยรับมาตอนปี 2528 นะครับเก่าแก่มาก โอเคนะครับอีกชุดหนึ่ง พร้อมแล้วนะครับ เริ่มยิง โอเค ยิงจบนะครับปืนปลอดภัยนะครับเดี๋ยวดูที่กลุ่มกระสุนกัน ทีนี้นะครับพอเริ่มจับหลักได้นะครับก็จะ นี่นะฮะ ปึ้งนะครับแล้วก็ทั้งหมด4นัดนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะก็เริ่มจะคุ้นชินกับตัวปืนนะครับมากขึ้นนะถือว่าเป็นปืนที่ยิงได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะชอบเรื่องของดีไซน์ชอบเรื่องของน้ำหนักไกของเขานะครับถือว่าเป็นปืนที่ดีมากๆนะครับโอเค ต่อไปจะลองยิงเพจเหล็กนะครับระยะก็ประมาณสัก10 เมตรหน่อยๆนะกับตัว SIG Sauer นะครับก็บอกนี้นะ2นัด2เป้านะครับ ดูเรื่องของความแม่นยำ นะครับ โอเคนะครับทั้ง2นัดนะก็ ไม่พลาดนะครับถือว่าตัวปืนเนี่ย ให้ความแม่นยำนะครับพอประมาณเลยทีเดียวนะถือว่าดีมากๆนะครับตัวปืนเนี่ยนะสุดยอดครับ โอเคต่อไปนะครับน้องปันนะครับลูกชายคุณนิรันดร์นะร่วมทดสอบนะครับการยิงปืน SIG Sauer 220กระบอกนี้นะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง เพจเหล็กนะครับ เรียบร้อยนะครับโดน นะครับไม่พลาดเลยนะครับ2นัด2เป้าต่อไปก็จะให้น้องทัศน์นะครับก็เป็นผู้ร่วมทดสอบปืน SIG Sauer P220 นะครับโอเคน้องทัศน์พร้อมแล้วเริ่มยิงได้นะครับ บรรจุนะครับจำนวน5นัด
ครับ
ครับดึงสไลด์โอเค ขออนุญาตนะครับโอเค เนื่องจากว่าตัวปืนเนี่ยอาจจะมีอายุค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับก็เลย ติดขัดนิดหนึ่ง เดี๋ยวซ้ำนะครับอีกลูกหนึ่ง โอเค โอเค ดึงสไลด์นะครับ เรียบร้อยนะครับปลดแมกกาซีน เรียบร้อยปืนปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดหนึ่งครับเป็นไงความรู้สึกการยิงปืนกระบอกนี้ SIG Sauer P220
ครับ
รู้สึกไงบ้างฮะตอนยิง
ก็ดีครับผมจับถนัดแล้วก็ recoil ดีแต่ว่าก็ ยังรู้สึกว่ายิงยังไม่โดนตรงที่เล็งเท่าไหร่
แต่จะขอบอกว่ากลุ่มที่ยิงเนี่ยยิงได้ดีมากนะครับในชุดแรก
ครับ
นะครับยิงดีมากนะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับครับผมครับ
โอเคครับ
อันนี้เป็นเป้านะครับของ น้องทัศน์นะครับที่ยิงตอนที่ยังไม่ได้คลิปนะก็ถือว่ากลุ่มเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับส่วนอีกเป้าหนึ่งเป็นเป้าของ น้องปันนะครับน้องปันเป็นลูกชายของคุณนิรันดร์นะครับก็ถือว่าทั้งสองคนเนี่ยยิงปืนได้ดีมากๆนะครับโอเค